พี่น้องเลยนำ้ำตกตาดเยยกเสือพี่น้องเคยได้ยินซื้อผันผ่าน,นหูเจเ้าบอสมีนิสซ้องกับสีผ้าทานผู้ส้มทุกทานไปเที่ยวนำ้ำตกตาดเยยกเสือน้ำกันพี่น้องนำ้ำตกตัดะตยกเสือหนี่มนอยู่บานเตยกเสือเมือปากซองแขวงจำปะซักพี่น้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งที่มีความสวยสดงดงามอุดมสมบูรณ์แห้งที่สุดเลยพี่น้องและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าไปมือเดียวบจบแต่ซ่องสามหมาเ็านเฮ็ดจบ เพราะว่าสหองไปแี่น้าตกตาตระเยึกเสือบอนเดียวก็สิว่าเป็นยังไปเหมือเดียวพอจบใหนบอกพี่น้องเนื่องจากว่าเป็นศูนย์รวมของน้ำตกพี่น้องอยู่บอนี้นะบ่วน้ำตกหน่อยใหญ่ลายซ้ายมโหมกันอยู่จุดเดียวเนาะน้ำตกตาตระเยักเสือนี่นะเป็นสถานที่ที่มาสศจันเลยที่ธรรมศาสตร์จัดสันขึ้นมาให้เกิดจากการมันประจบกันของหนาซ้ำสายพี่น้องเป็นจุดรวมตัวของน้ำตกตาหน่อยใหญ่ลายมาเวียนกันอยู่จุดเดียว และที่สําคัญอ้อมหอบน้าตกตาตะยึกเสื้อนี่นะมีน้าตกแปดแห่งในบริเวณเดียวกัน ผ่านการสำรวจมาแล้วแม่น้ำตกมีความสูง30เมตรา -300 เมตรในบรรดา8มัน้ำตกนี้บริเวณดังกล่าวนะก็ยังมีอ่างน้ำขนาดลอยใหญ่ได้พี่น้องสามารถให้หนักท่องเที่ยวนะลงไปสัมผัสกับน้ำท่ามกลางบรรยากาศเย็นๆที่ไหลามาจากภูเพียงบริเวณใดได้ดพี่น้องเด้อแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวเม่นไปทางหลขที่ 16A พเอพี่น้องทางจากตัวเมงปักซองหอดเขตหวยกองและหยาทางแม่น34กิโลเมตรนอกจากนั้น จะมีไปแต่สองทางพี่น้องก็คือทามาจากเขื่อนเซเปียนเซนําหน่อยเมนระยะทาง14กิโลเมตรและถาโลกไปทางอัตปืะอนอกกอสีฮอดคอยเันทางที่สะหองไปนะจะมีทางแงะเข้ามาอีกประมาณ5 km. กิโลเมตรกับหอดตาแต่เป็นทางดินแดงเลยพี่น้องเด้อเปิดฉากยุ่มุมเก่ามุมเดิมอีกแล้วพี่น้องสบายดีเด้อลูมอินลาวู้ซาวสาลวันพี่น้อง มือนีเสื้อห้องสิห้าทานผู้ส้มถุกทานไปขี่รถลอลินไปเที่ยวตาดพี่น้องหลังจากที่เสื้อห้องขึ้นวสิปแล้วมือไปตาดฟ้าน่ะนะตาดนี้มีซื้อว่าตาดเหนือกเสือหรือว่าตาดผึ่งเนาะเสื้อห้องวสิไปเายแยวกแเราไปบงหอดเพราะว่ามันไปเทย่ยวกนไปถาขี่สลิงอ่ะนะมันเฮงเนาะก็เลยว่าอะเที่ยวนานละไกัน แล้วตาดี่ก็สิว่าอยากไปแห้ใดห็นบอกเพราะว่าไอ้ทายออฟฟิเชียลเนาะเรามาเที่ยวอ่าเราไต่ในสวนเดือนที่ผ่านมานี่นะสะองกันเลยว่าถามเพิ่นไอซ้ซรายจะมาเที่ยวเ่าไต่นะมิตาดได้ทีเจประทับใจที่สุดแล้วก็บ,บอกได้เลยว่าอเออมอนหันอายประทับใจตาดเพิ่นเด้อเพราะว่าเขาไปแต่ละตาดมันเพศแห่งหูซึกแบบซดซื่นมากๆเรา่าสิแหละว่าแบบภาษาไทยอีก ก็เลยว่า <c oughs> อยากไปเนาะเถวก่อนจะไปบอฮอดและบานีมอนีมาเห็นอีกโอ้โหมันเป็นไวยรัลพี่น้องตานี่แบบความอเมซิ่งความงามนะ่บยาไ้ว่าเลยในหลายคนก็น่าเสียนในอินโทรเลยเนาะแต่เสีงองสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเดว,ว่าไปยากไปงางสําได้แล้วก็อยู่ทางได้มนี้เสียงองไปกับอีแมจนจัง่อยแม่มาแล้วก็สิไปฮับอามูยู่ปักเซออีก2 3าคนแหละนัดกันส่วนผู้ได้ก็ว่าไปบ่ไปมองนี้อ๋ออยากไปอยากไปผู้ได้ก็ได้เออขันอยากไปแล้วก็ไปเนาะ การเดินทางของเฮานี่กาสิเลมต้นจากเมือ,องโคงเซโดนเดอพี่น้องดเดอรเนื่องจากว่าสะหองเองเป็นปุสาวสาลววันเมือ,องโคงเซโดนเดอกาสิเดินทางไปที่ปากเซประมาณ64กิโลเมตรพี่น้องการเดินทางของเฮานะพี่น้องเอ้ยมาอย่างฝนเนาะขึ้นซื้อนนนว่าป้ายฝนต้น้วเอาแนวนอนบ่ได้กับฝนตกสะหองเดินทางมาจากเมือ,องโคงเซโดนพี่น้องฝนตกสุดทางเลยมาหอดปากเซกันยังฝนตกจนสะหองกับแม่ขึ้นทามกันวะเออถอดใจไปน้ำอไะได้วะ ถ้าบ่าหอดกับโบไปเป็นยังม่วะมือไม่จึงไปเพราะว่าเนื่องจากอากาศมืดมัวแบบหือโบเห็นยังเลยพี่น้องฝฟนตกอย่างเดียวแต่หย่อนความต่างใจเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สซูซี่แน่ของสหองแล้วกับบรรดามูเพื่อนที่ไปนํากันก็นเลยบอกกันว่าเออลองคับรถไปเบิงหอดปากซองถาว่าหอดปากซองโฟนยังตกแล้วเขาก็ไปหลินแถวตัดเนื่อตัดฟ้นยังแล้วกับลับ แต่ว่าฝ่าเป็นใจพี่น้องสองสัยสวรรค์เปิดอยากให้พวกเขาเดินทางไปก็เลยว่าไปฮอดโอ้ my g อดพี่น้องแดดออกดีใจหุม่มหุมพี่น้องขี่รถออกจากเมืองปากซองไปทางหวยก่องแดดออกแจงออกเนาะก,ก็ดีใจหุม่มหุมเนาะแต่ว่าระวางทางที่ไปนะพี่น้องว,วิวทิวทัศน์ธรรมศาสตร์ขางทางของถนนเหล็กที่16 a นะมันงามแห่งพี่น้องมันจะเห็นป่าสนพี่น้องแบบ ป้านอยู่เมื่องนอกนี่แหละและได้ขางทางบาสอสพพมีแตต้นสนพี่น้องเขาก็จะเห็นต้นดอกบัวตองพี่น้องส่วนี้ดอกบัวตองบานงามก่ำง,งามพี่น้องเลยสีเหลืองหงอรกอารามเต็มแคมทางละกะ็บใบไม้ใบหญ้าก็จะเป็นสีเขียวแบบเขียวสดสื่นนอนเพราะว่ามันเป็นส่วนปลายฝนต้นหนาวในระหว่างทางเขาก็จะเห็นวิถีชีวิตของปะชสชนเขตหนี้นอกมือนี่กระด้ขี่รถผ่านมาไา้เห็นเด็กน้อย่นกำลัง,ลงเหลือเขียน เขีนี้เด็กหน่อยเขาไปเหยียนเขาจ้าอย่างเอาพี่น้องซองขีมาทางหวยกองเด้อพี่น้องเด้อไปทางอัตตะปือ้อและสหองกับไก่จะลงคอยที่สิบไปอัตตะปื้อนะพี่น้องสังเกตเบื่องขัวมือเด้อ อยู่ทั้งเครื่องข่อยอะไรมันจะมีป่ายซีกว่า,าเดินแล้วก็มันจะเคียนว่าแรงท่องเชียวตาตะยกเสือเขาก,ก็ขี่ไปตามทางแดงแลวพี่น้องขี่เข้ามากับเป็นทางนหน่อยๆประมาณหากิโลเมตรแต่ว่าหากิโลเมตรนี่ทางมันบบง,ง่ายเลยเด้อพี่น้องเด้อและมือนีสื้อองอารถวีโก้หลุ่นเตี่ยมากกระบ,บาต่ำเนาะแต่มันสามารถไปได้เพราะว่าเสือองไซส่เล็กหนึ่งเกือบสุดทางขี่มากแจะเป็นบรรยากาศเป็นฟู่พี่น้อง แต่บรรยา,าศที่เป็นผู้นะมันก็โอบล้อมด้วยกกหยาพี่น้องแต่เข้าเอือ่อนหยายังพี่น้องลองคอมเมนต์บอกสงองใน,นเดอ้อแล้วก็จะเป็นเฮลเป็นยางไห้เฮาขับรถด,ดูครับระมัดระวังเดอ้อแล้วมันจะมีข่อยที่แบบรถบินอยาๆนะประมาณ3มข่อยเลยพี่น้องขี่มาข้าวหนึ่งก็จะเห็นหมู่บาเนานะแล้วก็ขี่ออกแต่หมู่บานอีกประมาณ2ากิโลเมตรแล้วก็แนมสังเกตเบื้องเบือกสายมือจะมีป่ายซีตบหมูหรือว่าซีน้ำตาลเนะานะ ขับมาแบบใกล้ๆเนาะลุ่นๆนี่ทางเขาเด้อพี่น้องเด้อวันเจะเสียงว่านี้ดีตอนฮับสูแตายึกเสียนะพี่น้องเนาะอย่าเป็นทางเขาแบบนี้คนทางมาตามวิดีโอที่ถ่ายให้เบิ่งเลยเด้อกันสิแบบโอ้โหเป็นแบบเคื่งเครื่องขึ้นสั่นผู้ล่องเดียวนะแล้วขี่ขับไปเลยตามทางนั้นแหละพี่น้องประมาณ2นาทีหาสานาทีแล้วแต่ความไหวความส่าของคนที่ขับรถเด้อเขามาอยู่นี่นะมันจะเป็นรีสอร์ทเด้อพี่น้องเด้อ เขาจะจะมีเพื่อนมียังถับ้องหับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วแต่หมือนองอมาคําก็เลยว่าบ่มีนักท่องเที่ยวเลยจะมีขอบขั้วหนึ่งอยู่ในรีสอร์ทนิทาหับตอนเขาอยู่เพิ่นก็นจะเป็นไกด์ยพี่น้องผาเขาลงไปยางป่าประมาณหาหลยเมตรนี่แหละเ<ม>พื่อจะลงไปอยู่จุดชมวิวของนำาต๊แห่งนี้มีคนพาไปมีคนพาไปเนาะแปลว่าขั้วไม้มาผูกเลยหาคนนีประมาณเท่เาไหร่โอ้คนละสี่สิบลวกันเจ้าตัางหากบ่ S <S เออโอเคปะ่ะเพื่อเคลื่นมาวน้องตั้งใจเออเ่อนตงใจเอามาหอดนี่แล้วพี่น้องเอาคีมาได้ยางไป่นเลยยางไปอีกประมาณสามร้อยเมตรลงตาดจะมีเด็กหน่อยเพิ่นผ่าไปเนาะเป็นไกด์สถานที่นี่เป็นโฮมสเตย์ได้พี่น้องเป็นแบบอ่าเพื่อนผักเนะาะถ้าว่าใครอยากมาพักมาเสามานอนกันขืนยังก็ได้แต่ว่ามือน,นีเข้ามาแบบว่านอนเออมากลับเนาะ อันเด้ได้ยินเสียงน้ําตกแล้วบ่ความจริงแล้วมันมีอีกจุด1จุดชมวิวถ้าเฮาย่างขึ้นไปในรีสอรจะเห็นเป็นป้ายแต่ว่าสหงไปมันคําแล้สหงบ่ไดขึ้นไปเทิงๆหันย่านบ่ทนบรยากายูลุมแด้แต่ลงไปเฮาก็ยางป่านาะป่าก็ค่อนข้างจะมีความสั่นควมสูง่อยนึงแล้วก็เป็นผักเพนก็ไข่แนแต่ว่าพินบักทางไว้ให้เฮายางแล้วเรียบอยมันก็สบายในการยางอยู่ทางยางลงไปก็เป็นทางดีอยู่ได้พี่น้ คือว่าสิเป็นแบบทางยางป่าแบบประจนไั่ขนนะแต่ก็เป็นทางดีอยู่เพราะว่ามันอยู่ในเขตรีสอร์ทเขตที่พักของขาเจ้<ป>เาเนาะเฮ้ยทางยางขึ้นกาจะเห็นเป็นคันใดไหายหพี่น้อง เป็นดินแล้วก็จะเอาแบบคุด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 ,คดนะจะไม่เบิร์นี้ก็หนานเบิร์นี้ก็หนานพี่น้องสองขางเป็นหนานประสองเลยเนาะเป็นเขตแบบมันเป็นในผู้เนี่ยมันอยู่ในในผู้ก็เลยว่ามีแต่นำต้ำตกเบิร์นนั้นก็น,นำ้ำตกไล่ไปเบอร์ันก็น,น้ำตกอีกอพี่น้องพาแม่มาอย่างป่าแม่เป็นยังไง เมือม่อยเมือม่อยเขาา่าอย่างจะซมรลอยแมสหนึ่งแด้วนี่ยังสามนี่เนาะเขาเดินทางมากะกัอยอน,นขั้วมบาหูเนาะอันนี้มันเกือบเกือบจะหอดอัตปื๋นพี่น้องสายแดนเลยลงขอดเห็นไปก็เป็นอตัตปือละเห็นในในอ่าในโซเชียลน,น,นะมันงามก็เลยว่าเออลองมาเบิง้งเพราะว่าจะให้หูากให้เห็นว่าเอออยู่แล่วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้มันก็งามสถานที่ที่สวยงามอ่ะนะเลยว่าพามา อ,อีใก,กล้ว่าอายลงไปกบอันใดคอยรูซื้อว่าข้ามนี่คอยใส่น้ำร้ายพดเละไดเว <laughs> <laughs> ลาไปเที่ยวคู่นะย่งางกายกันกัแขกวุย้ยานี่เนาะเขาจะเปียกเบิดเลยถามว่าอานนา้าวเม่ไปหลินหนามเขาบอก่อยู่เท่านั้นแหละเราเออกหนามันถือเดี๋ยวจะกระเปียกหรอวะ,อะเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศนี้มาให้เบิ่งพี่นอ้องสหองมาหอดกับสีเห็นในแพนทีเลย บริเวณนี้เขาเอ่นว่าซีแขวงผักไตมันจะติดกันมีแขวงซาลาวันแขวงจงปาปัสก์แขวงเซกองแลแว้วก็แขวงอัตปือแปลว่าบริเวณนี้เป็นห้อยต่อของซีแขวงผักไตเดี๋ยวจะมีน้ำตกหน่อยใหญ่นอทีไรมาจากนามซ้ายที่มาประจบกันีก็คือหนามจากเส้น้ำน้อยนาำหอยมักจันแล้วก็นาำหอยมักต้านทีไลมาโฮมกันพี่หนอก็เลยให้เกิดน้ำตกหน่อยใหญ่แปดน้ำตกเลียนกันตามที่เห็นเลย มือนสองต่างใจมาหอดแต่ตาแต่ยักเสือเนาะเพราะว่ามันเป็นไวร์ล่อแห้งในติ๊กตอพี่นนอกเนื่องจากว่าความโดดเด่นนั่นก็คือน้ำตกนี่นะมันจะเป็นบอนที่แสงแดดแย่เข้ามาแล้วมันจะกระทบกับอ้างนามที่ไหลลงมาจากหนามต้นตาดนะพี่นนอกแล้วมันจะหเหตุใ้เกิดสายลุงสายลุงยั่งบ่พอพี่นนอกโดยความที่ว่าน้ำตกมันตกลงมานะแล้วมันเหตุให้เ,เกิดต้นใหม่ใบหญ้าที่เคี้ยวกระจี้แถม ยังมีดอกสีบัวนี่อีกพี่น้องมันเน่ได้แเป็นเอียงที่แบบว,ว่าหนาเต้ตาเต้ใจอย่ากให้เฮามาเลือเกินเฮาก็เลยได้มาหอจุดนี้เลยดังนั้นทานผู้สมส้มบรรยากาศไปทำกันเด้สอสะหงบรรยายได้ซ้ำนี่แหละให้พี่น้องเบิ่งเอาว่ามันงามสมใดเตือนมอง แหลกอายอ้น้มันพัดนะเฮ้ยเม่ีนีมาหอดแล้วเห็นบ่ากองเสียกนี่บรรยากาศออ้บนหนาเสือ และสื้องมือนีจากมาบอกพี่น้องเดอร์หนึ่งคำมือนีก็คือคำว่าตาดหลายๆคน f อคนไทยคนลาลัวไปก็ตามนอกทียังบ่ท่าน้เข,ข้าใจคำว่าตาดก็คือน่ำตก ตาดเนาะคือมือนี่สือหองมาเที่ยวนำตกตาดตะยากเสือแต่ว่าคนล่าห้องหน่ะจะเอิ่อนว่าตาตะยากเสือเขาจะเบิดว่านำตกตาตะยากเสือมันเต็มคํำโพดเขาจะเอื่นแต่ว่าตาดอย่างเดียวดังนั้นมือเสือหองมาให้ข้อมูในหนึ่งเรื่องละคเขาใจน้ากันบทต้องงงเนาะค่ะว่าตาดตาดคืออะไรตาดคืออีหยังตาดหนึ่งก็คือนำตกตาดจกพี่น้อง บรรยากาศนี่พี่น้องสหองบอกได้เลยว่ากล่องสหองได้แต่ห่อไว้ในเสือเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเนาะแล้วก็เปียกออกไปพี่น้องนากับเปียกโต้กับเปียกยนแบบความอลังการของน้าตกที่มันผัดเสนาเฮามาเด็ดให้เฮาหูซึกสดสื่นมันค่มไอ้สายวาวอิลีวถ้าเฮามาเชียร์น้าตกนี่นะสิ่งแรกที่ได้ฮาเลยก็คือความสดสื่นสดสื่นจากละองน้ำที่มันผัดเสนาเฮาเองพี่น้องเอ้ย สหองนยอยากให้งงทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติถามกล้งผู้เขาที่โอบลลอมในสถานที่แห่งนี้ก็คือน้ำตกตาดตะยัเกเสือและทานผู้ส้มสิบอบพิษวังเลยที่ได้มาเนาะสหองแนะนำหลายๆเด้อ หลังจากที่เฮาได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมศาสตร์ได้อิ่มเอมใจแล้วเฮาก็ได้พากันออกไปจากสถานที่แห่งนี้เพบบร,ราะว่าบ่ได้ต่างใจมานอนคืนเลยเด้แล้วเฮาได้ขับรถกลับด้วยพี่น้องเดิอแล้วก็พากันมาก,กินขาวแรงอยู่ที่ลาวาเรสเตอรนันหรือวา่าหาดลาว,วาหาดลไว,วาต่างอยู่รัก33โดยอยู่เมืองปากซองคือการทางข,ขึ้นเมื่อปากเซ่และพี่นอง ยูนีกะจะเป็นหาอาหารทีเป็นระเบียงพี่น้องแล้วเนี่ยลงไปทางขางจะเห็นผู้เขาปลาใหม่ใบห้าเคี้ยวกะจีและซิกเนเจอร์ของเพิ่นที่ข้ามากินมือน,นี้ก็คือสินดาษพี่น้องบรรยากาศเยน็เยนๆโต๊ะเปียกๆขึ้นมาจากน้ำตกมาเจอบรรยากาศเย็นอีกมานาังกินสินดาษโอ้โหบอกเลยเลยว่าเป็นอยังทีสดซื่นมีแห้งใจที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย 33ของเมืองปักสองอากาศหนาวๆเย <Hollywood. S 2> ็นๆเนาะพากันมากินสินดาดเบิ่งจากแม่ผมเปียกอยู่เขาบ่ได้ไปหลินหนามได้เต่น้นาเปียกเขาเองบ่ได้ลงน้ำเลยยังได้จะลล์หนาวเติมพลังเติมพลังนั่งไก่เตาไฟเนาะดาวไปเซ่นแล้วเว้ยไปน้ำผู้บ่าวหรอจัะนี่มันสินเนาะนี่าสั่งปลาสามสุด เอาซ้ำสั่งต่าเอาซ้สั่นึงกับขอแจ่วอย่างเี้ยจะเห็นพ่อวะแล้วมันนุ่มมวหรอเอาขนมอีกซ้สั่เอากขนมนลจานน้ำดิมเนาะเอาน้ำเด่มเอาเอ่เป๊ปซี่อืมสั่งเติมเดี๋ยวความหิวหอยเนาะคาราบานี่เดอเบึงอยากสภาพเนาะเืมกับลบ่าตากันโดยเออผู้รับ เอสีอาแล้มลองกกตุ๊ปจไปิมานันแลกินอันงแต่มันบอกโดยมีงาๆอีกบนีงนีน้ำมันแตกปุ๊บปั๊บปั๊บอยู่นี่ไงนี่โอ้ยน้นมอืมจิ่าดจิปัดเอาซอเจกันมาเอบก่อนกอนดูดีอัน้ำมันน้ำมันที่หยาดกันนี่เด้อายกนน้ำมัน แม่เลยอาจจะคล้ามแม่โซจะคล้อมแม่สุขเสเพื่อสุขภาพจะทรงผมมันต่งเล้าจะแต่งเลยอูประกาศเลยดูดีดูดีดมดีดูงีดูดกดูดมดูดเปูนีดูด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 าาูดีู่ดีดูดีดูเีดูดีดยดีดูดาดูดีดูดีดูดีดูีดูดดดีดูีด่ดีด เปียกบอเปลี่ยนเสือบ่เปลี่ยนเปลียกเปียกคันเสิรเอออยากว่าอยู่ป้านอาหามีแต่ว่าม้วนคือว่าสดโซเซนอ่ะละเลท่คนทางสะดวกสบายแห้งทุกคนสบายล้องเด้อง่ายสะดวกที่สุดการลงกับสะดวกที่สุดยางยางยางนิดนึงบ่ได้ยางลายดอกลอู้หน้อยเดียวแต่ว่าตรงซ้ำเลยซ้ำเลยแมทต้องได้อันนั้นนะ ออกกําลังกายขาออกกําลังกายขาเอาอ่อนคาชอาอ่อนบอลในหน้าหมไปเด้อแต่มาตที่ซื้ของของแก้ในที่ออีแม่เลยเด็กซียกคนเลยไปได้ซื้อแทบย่างขึ้นก่อนหมูอีกอีกคมาจะได้หออหงน้ำกรอยูแม่ยุบอีกอยเ่นมาเออฮัลโหลกี่แม่แบบลุยแห้งแทางแก่ง้าวถือันนี้โดมิ่งไทยรู้จักอ่า หงทยก็ัตโซไว้มันมีหงไยได้เลยอยาเป็นตำหน้าร่มค้กเขาเปเป็นเบียงเป็นงานในงบซอสาีเด้เนาะงานจะเป็นพาราท้ิ๋้งจิงอีสมวนนทั้งก่อกทั้งโดนอยู่้นมือิชเออทุกอย่างเลยตองตามหาเด้ค่ะจิ้มกระได้จิมได้เลยอืมถ้าเป็นตได้เลยตาห้ามือใช้แซนเสิดอยู่คนมีคา มันโดดตกกันจิบตามันโดดตกมีโดนนะต้องดีใจเหมือนกันที่กีมาจอดกิ่สถานที่นี่แล้วเนาะสำหรับการตปเที่ยวนะมันตัดตัดนมันตัดหยึดเสือเนาะหยึดเสือหยุดเสือจะตัดเปิดใหม่ ที่นักท่องเที่ยวจะเรืยอว่าเปิดเครื่องเปิดแบแต่ว่าบนนี้เป็นไวรัลแต่ว่าก็ลองเป็นไวรัลแล้วก็ดังในส่วนนี้แล้วก็กล้วยไม้ที่งานแห่งนมีดอกไม้ดอกหน่อยๆที่เขื่อนดอกเนียงเนาะดอกไม้ป่าดอกไม้ที่ง่วงหนีาดอกไม้แล้วก็มันเป็นดอกไม้ที่กว้างแล้วก็เป็นหนาที่เที่ยวแล้วก็น้ำตกหนาผ้าที่เทาๆเไม่เห็นเหรว่าเป็นธรรมชาติที่แบบุดยอดแล้วก็มันเป็นหนาม ที่มันละอองถือหนาหนามันแ้งเึแบบเออสึ่สดเปื่อยไงทางนึงนาที่ตรงได้มาไ้าตายคนต้นมาจนสีแหลืองงามนอถาว่าสวงงามคนไปสักสบเดอนหไนอดังนั้นได้สว่งท่านว่าท่านายังท่นนอเออบอไม่เดนพาจีกหนนะเออไม่เดนพจี๊ดหนเออท่านก่าว่ท่านขาย่วันแมนมไม่ัวไจะหนียังหัวเลยได้ อะไรเต้จะไปทีนคีือว่าตัวทีเสือสุดยอดเนาะเราะขอผเพราว่าสุดยอดเลยคนโต๊งติดปัเสาวเอาในเอาหน่อยบอดด้เลยมันยามผลคือว่าสุดยอดที่้อยต่แตตอนออกมาแต่ผ่าพาจระดัเออสองนิดนึงนี่ยมืมแ้ามันคุ้นหนึ่งแจงๆเขากับบอดดอดิน่าสวงก็หายได้ไปหอยปัาอ่าเยไป็นงานเข้าไปเนาะเจนลเอาเห็นเออ สําหรับคลิปมนีไครอยากใปกัตตามมาเลยแหละตตามันก็ไม่ติดตอกอีกเด้อยดานที่สองบอกนีติดตอกปากมาเลยดีดาวที่กินดาโอเคจะเล่นมีบ่จะเลียหน่อย Yes J D Y E U S แล้วก็ J เด p d อ่าโ n o v โนบ v อ่าได้ชื่อคืนหายตานีแล้วเนาะ